Santi Channel สวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> มื้อนี้มากินกับน้อง Santi Channel นะครับพี่น้องนะ อ่ะ
ครับผมวันนี้มามีจุตับครับ
เดี๋ยวอ่าชวนน้องมากินจุตับอ่า Santi Channel พี่น้องปะจัดการเจ้าของช่องจัดการก่อน
เอาตับก่อนเลยครับ
เง
อืมแดงๆ
ยนี่เขา จะแซ่บแท้
กินแจ่ว
อืม
แจ่วเพียผัดครับ
อืมใจเพียผัด
อืม
เป็นไงจวดบ่ มาพี่น้อง อืม
คันแทนา
อืม
ใส่กันครับตับเลย
เอาขั้นเกลือได้มันจะพอยเลยขั้นนี้นะ พอยบ่ อืม
บอยพี่ครับ
เคล็ดลับเอามาคั่นเกลือเลยพี่น้อง พลอยเลยพลอยหมายความว่าบ่หยาบ อืม
ผักกาดหิน
อืม อืมลืม
จวดบ่ครับ
อืมลืมแล้วจวดอืม ก็ระบบ อืมอืม อืมอืม อ่ะอ้าว เราไม่หยาแป๊บนึง ลูกอย่างของน้ามาพี่น้องนะทำจอกัน ได้ว่าเสียวเงี้ยเดิมกับ <laughs> โซ่พี่น้อง
เบิดแก้วครับ
พระเจ้า อ๋อแก่ข้าว ครับบัก อืม
อืมแห้งแห้ง
<laughs> จะสู้ราคาไม่ได้หรอก อืมอืม
แห้งดีครับแต่ว่ากลิ่นหอมดิ
อืมหอม อืมกินแอปเปิ้ล หอมต่อ อืมครับ ผมได้ครับได้ทางแกงไก่มาส้มกัน อ่าเขามาส่องเพื่อนนะครับจะฝากการช่อง Santi Channel ด้วยพี่น้องเด้อ อ่านขั้นแฟนคลับของเงินทั่วแสดงเขามาเบิง ฝากไปด้วยครับ เหมาะ
ครับผมฝากเด้อครับเด้อฝากกดติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
<laughs> อ๋อ น้องเพิ่งน้องเพิ่งอายอยู่ในมือใหม่อยู่ครับ อืม อืมครับ อืม จัดการแล้ว อืม มักกันให้หน้าหลายกว่าตับ
พลอยดีครับคันแทนาพลอย
อืมพลอย เอามาใหม่คั่นเกลือให้คักเลยพี่น้อง คั่นเกลือกำมือหนึ่งเอามาคั่นเลยจนว่า อืม จนว่า น้ำเป็นเป็นน้ำสีดำแล้วก็ล้างสีหาน้ำตามที่น้ำก็ได้ อืมมันกินง่ายเนาะ มันจะอ่อนเนาะตัว แต่ต้องสวนใหม่เนาะสันเนาะ
แม่นครับ
อืม อากาศร้อนดิ <laughs> แต่อย่าสาดน้ำไปใส่เด้อ <laughs> อืมครับ อืม อืม สามสิบกี่พันตับจ้ะ อืมพี่น้อง หัวเลย ป่ะ อืม อืม อืมอืม
แจ่วก็ขมดีขนาดครับ
อืม ผมอำลำเดียว อืม กินเจ้าอันแอมเวียดนาม <laughs> เดียนดันสะใส่บอฝาการบอฝาเหนืองช้ำงอนเหวยเงามาพี่น้อง ทั้งไก่ทั้งไก่ไม่กินน้ำกันเด้อขั้นแผลเบิงกา
ฝากเด้อครับเด้อ
ครับช่อง Santi Channel สันติ
Santi Channel
S A N T I แล้วก็ Channel สันติเนาะ
ครับผม
Channel กับ C H A N N เอ่อ L E L E เห็นป่ะ Channel เนาะ พ่อกันดูอยู่ครับพี่น้องอืมแต่ไม่ได้มีอะไรเนาะ
มาดูขนาดครับ
อืมส่วนหลายสิมานั่งไปไปกินข้าวกัน อืม อันนี้เป็นหมูกับยุดดีอะไรนัวครับ แต่เราไปกินน้ำกันนี่แหละ อืม อืมครับ กรอบเดียว อากาศก็ร้อนครับ อืม มักนี่แหละกรอบเป็นกรอบ ครับ อืม ครับนะคนคนละบวกเนาะ
อีกบ่ครับ
อืมอีกตัวโอ้เอายาวเลยเด้อ <laughs> หยาเพิ่นหยาเพิ่นอันนั้น
ครับผม
มันคอยลองข้อตัวบนหยาเนาะอันนี้ก็ หอมบ่ต้นหอมบ่
หอมหอมครับ
อืม มันต้องจวดดิพี่น้องโอ้ฮ้อน เมนูเนี่ยมาเอา มาตำจอกกันพี่น้อง
ครับตำจอก
มา <laughs> อืม ก้อย จานบะแห้งหรอกนะแต่ว่ามัน
บ่แห้งครับแต่
มันหอมหอมแอปเปิ้ล
หอม หอมมาก แอปเปิ้ล
อืม อืม ใจไว้ใจบ่ได้เด้อ อันที่มันหอมหอม
กินง่าย
อืม เมื่อนั้นเฮ็ดดองกันวัดกากับบักนาวนะใบไห้เพิ่นกิน
กินกินง่ายครับ
<laughs> ต้นไม้ได้ปุ๋ยว่าซั่น อืมแซ่บ อืม อืม ครับ
แต่งหน่อย
อืมก็ได้ ห่อน บรรยากาศดีได้เอาเนาะ
แดดแห้งเกิน
มานั่งเปิด ขี้ฟ้าหาวมี อืมจับ ช่องนี้สุดเบิดเด้อ
กินบ้านนะครับท่าน
<laughs> จัดเลยจัดเลย อืมเผ็ดพริก
จุตับกับคันแทนา
อืม
แซ่บดี
บ่เคยนานขั้นจัดให้กินเอามาคั่นเกลือนะ
ครับ
เกลือกับมันนึงนะคั่น คั่นโดนจนว่าเป็นจนเป็นสีดำแล้วค่อยล้างออก ค่อยเลยแบบเนี้ยอืมมันก็ขาวสิเลย อืมแล้วก็ดึงพวกนั้นก็โอนพวกอันไขมันบ่มันจะมีไขมันตรงนี้เนาะ มันจะขาวสะอาดเลย อืม
เคล็ดลับครับพี่น้องเคล็ดลับพลอยดี
ต้องสีเป็นหนังขาวเลยนะ ว่าพี่ดำ อืม อืม งามดี พี่น้องเอ้ย
มาลองพันตับเบิ่ง
อืมเอาไหม
สามสิบกีบพันตับ
กินละเพื่อน แซ่บ อืม พริกบาเตี้ย ในที่มาทำนี่ไม่เห็นอยู่กับเห็นอยู่ว่า ว่าเตี้ยพาแซ่บอายุเดียวเลยน้อยเลยพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นขอบคุณหลายๆเป็นสถานที่ให้อ่าช่อง Santi Channel นี่ก็มาเขาน้ำเพิ่น <laughs> มาเขาน้องเพิ่น
พอดี
ฮะ
ปกติมาดูอยู่ครับแต่ว่า บ่ได้ถ่ายแม่นครับ
บริหารเนาะ ในงานเพิ่นหลาย ต้องกรีดยาง ต้องอย่างนั้นก่อน
ทั้งขับรถครับ
คัน เออขับรถแมคโครอีกโอ้
ลองปีก
แมน
เผ็ดบ่ครับ
ฮะ บ่เผ็ดซื่อๆอยู่ <laughs> ลองเบิ่ง
ให้ ให้ค่าหนีบ่แม่นติ
Santi Channel ให้ค่าให้ค่าคลิปวางไหนพี่น้อง อืม
หือเผ็ดอยู่เด้อ
เฮ้ยโย
เผ็ดอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
เฮ้ยบันมา
เผ็ดอยู่เด้อครับ อีกจักหน่อยก่อน
อืม ได้อยู่ มา มาคนละจอก สุดท้าย อืม มันค่อยมันค่อยมันค่อยบ่ข้าวตัว คนอื่นยังก็
ดับข้าว
เดือดดับข้าว มาพี่น้องมาตำแกงเขานี่ดับข้าวกัน
เบิดจอกครับ
บดจอกครับ <laughs> แห้งอยู่แล้วครับสี่สิบคนนี้เนี่ย
หือสี่สิบหน่วย
อ่าสี่สิบแต่แต่มันไปกินแอปเปิล
แต่ว่ากินง่ายแอปเปิ้ล
กินง่าย ครับ หายโอ้โห
ตาย
โอ้ปูตามันจะกินน้ำอ่ะมา
แห้งแห้งแห้ง
หืม ทอทอสี่สิบเลยอ่ะ แห้งอยู่แต่มันมันมันง่ายกว่ากัน อืม อืม ครับ มา เข้ามาสุดท้ายท้ายสุด เอานี่ เอาตับตัวยังไงรถนี่ มาสุดท้ายเข้ามาสันเข้า เดี๋ยวให้ลาพี่น้องไป
จัดไปครับ
เดี๋ยวคลิปเทื่อหนามาใหม่เขามาถ่ายใหม่แกมาดูดูอยู่แกประกล้าถ่ายพี่น้อง เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บังคับแกถ่ายอยู่ <laughs> นะเอาไหม เอา
อืม
มาพี่น้อง อืม อืมตับ เนาะ มันมาจะช่วยพอนี่แก่ปะ <laughs> นะ เออ เข้าลาพี่น้องไปเนาะ
ครับผมมื้อนี้ Santi Channel ก็ก็อันพ่อส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณอันที่ว่า Channel หลายๆด้วยครับ มากินนำกัน
ขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะมื้อนี้ อ่ะนะปิดปิดให้น้องแล้วครับเป็นคนยังอายอยู่ครับยังบอกไม่ได้
ยังว่าบ่เก่งครับพี่น้องครับ
<laughs> ยังบอกบ่เก่งน้องน้องเขาขี้อายอีหลีครับ
ครับ
ยังบอกบ่เก่งอ่ะมื้อนี้ Santi Channel ผมโค้ชแน่นะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย